ใครนะคะที่มีปัญหารอยสิว ฝ้ากระจุดด่างดำและอยากหน้าใสแบบจ๋านี้นะคะ นี่เลยค่ะ ครีมเจล eves แหล่งรวมสุดยอด whitening ที่แบรนด์ชั้นนำทั่วโลกยอมรับจ๋าเป็นรอยสิว บริเวณที่หน้าเนี่ยเยอะมาก หลังจากจ๋าใช้ครีมเจล eves ไป คุณดูหน้าดิฉันตอนนี้ รอยสิวเนี่ยแทบจะไม่มีเลย คุณดูนี่จากที่มันหนาๆนะคะ เข้มๆนะตอนนี้คือมันจางลงแล้วก็เล็กลงแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ และที่จ๋าชอบมากที่สุดก็คือจ๋าล้างหน้าเนี่ยจ๋าจะเป็นคนที่หน้าแห้งมาก จะลอกเป็นขุยตลอดเวลา หลังจากที่จ๋าใช้ครีมเจล eves ไปคือจบ ปัญหาหน้าลอกหน้าแห้งหน้าเป็นขุยไม่มีอีกเลย เนื้อครีมเจลของเขานะคะ เขาจะมีความแบบเงาสวยมาก นี่คุณดูนี่นะคะ มันมีความบางเบามากๆ พอเราเกลี่ยไปกับหน้าคือมันจะรู้สึกว่ามันสบายหน้ามากแล้วมันซึมง่ายมาก สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวแห้งก็ใช้ได้ ผิวมันก็ใช้ได้ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียว และบอกเลยนะคะว่าถ้ากลัวว่าแบบมีสารอันตรายหรือเปล่า ใครไม่มั่นใจคุณส่งตรวจได้เลยค่ะ ถ้าพบว่ามีสารอันตรายจะยินดีคืนเงินให้คนละ 100,000 บาทไปเลย ที่กล้าพูดขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่าอะไรค่ะ เพราะว่าแบรนด์ eves ของเรานะคะ เรามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP เราผลิตเอง เราใช้เอง และเราก็ขายเอง ผลจากการใช้ก็อยู่ที่หน้าของเราเอง เราถึงได้กล้ามั่นใจแล้วก็กล้าพูดขนาดนี้ยังไงล่ะคะ สารสกัดอัดแน่นขนาดนี้หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่ามันต้องแพงแน่เลย แต่ตามนโยบายของบอสโนตค่ะ ถือว่าเป็นการตอบแทนลูกค้า ลูกค้า eves หลาย ๆ คนที่รอใช้ whitening ที่มีคุณภาพโดยที่ไม่มีสารอันตรายแบบนี้ เราขายเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้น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 แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่าย eves ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ